เพื่อนๆวันนี้ โนอาจะมาทำ ผัดแตงใส่ แครอทใส่แล้วก็ต้องใช้บวบนะครับ มาหั่นก่อน หั่นบวบให้เป็นครึ่งแบบนี้ เลยแล้วก็หั่นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาหั่นบวบหมูคนใหม่ก็อย่าหั่นเองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีดจะบาดมือได้ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแล อันนี้แม่ผมก็สอนมานะครับ ต่อไปเราก็มาหั่นแตง ทุกอย่างต้องปอกเปลือกออกให้หมดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหั่นแตงกวา นี่ให้เป็นชิ้น เหมือนบวบเลยนะครับ หั่นแครอทกันเลยนะครับ แครอทก็หั่นแบบนี้ พูดไปทำไปก็ ระมัดระวังมีดด้วย พอเราหั่นผักเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาหั่นแฮมกันบ้าง วิธีการหั่นแฮมก็ทำเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ก็หั่นไปแบบนี้ ครับ ได้แล้ว เราก็เอาแฮมไปใส่ตรงนี้เลยนะครับ ครับเราก็จะมาทำการผัดกันเลยนะครับ ส่วนผสมที่ผัดก็จะมี น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์ แล้วก็กระเทียมแล้วก็ น้ำมันมะพร้าวนะครับ อย่างสุดท้ายคือพริกสด แต่ผมไม่ได้ใส่นะผมจะใส่ให้สลายทีหลัง นะครับแล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวไปห้า หยด นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วเราก็ผัดกระเทียม ใส่กระเทียมลงไปแล้วเราก็ผัดให้กระเทียมหอมๆ แล้วพอได้ที่แล้วเราก็ใส่แฮมลงไป ใส่ซอสกุ้งเลยนะครับ โอ้ยมันลอยเลย แล้วก็ใส่ผักทุกอย่างลงไป
ใส่ผัก
ชามที่สอง ทางนี้ก็ใส่ซอสกับน้ำตาลทรายลงไปให้หมดเลย การผัดเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง เพราะว่าผมกับพ่อนายชอบน้ำขลุกขลิก นี่ ลดไฟลง ให้เหลือเบอร์สาม ก็ผัดไป แล้วก็ผัดผักให้สุกหน่อยครับ น้ำเริ่มเป็นฟองแล้ว เดี๋ยวลองชิมดูหน่อยนะครับ อืม อร่อยมากเลย ก็ตักส่วนของผมออกก่อนนะครับ แล้วนะครับ ก็ได้นะครับ จะเป็นใส่พริกด้วย เทพริกลงไป ครับ จะเป็นพริกสดนะครับ ที่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทให้พ่อนายกันเลยนะครับ เทความร้อนนะครับ เราก็ต้องปิดไฟก่อนที่จะตัก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนได้
พูดด้วย
ร้อนลวกมือพองเลยนะครับ มื้อกลางวันของผมนะครับ ก็ต้องกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์กว่าข้าวสีขาวอีก มื้อกลางวันผมก็กินง่ายๆแค่นี้เองนะครับ แล้วก็มีปลาดุก เพิ่มนะครับ ข้าวแค่นี้ ผมชอบกินคุกนะครับ ปลาดุกแดดเดียวนี่ก็ของโปรดผมเลยครับ
แล้วก็
ผัดบวบผัดแตงเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีรสชาติอร่อยขึ้น นี่ พอเห็นแล้วก็ลายลาไหลไหลลื่นทุกทีเลยนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงละ เดี๋ยวผมก็ต้องรีบไปกิน แล้วก็เรียนออนไลน์ต่อนะครับ ผม ขอตัว ไปกินก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย